ครอบครัว เวียร์ ศุกลวัฒน์ทัวร์สวนสัตว์สุขสันต์รับวันเด็กใน นิวพาซ่า ต้อนรับวันเด็กแห่งชาติปีนี้ นิวพาซ่า โดยพิธีกรอารมณ์ดีนิวหนวดธนิตแก้วนาคเปิดรายการ Welcome ครอบครัวตัววอวีพาครอบครัววิกกี้พีมนยาภรรยาสุดสวยและน้องวิรินลูกสาวสุดน่ารักมาออกรายการแบบพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกครั้งแรกแน่นอนว่าวันเด็กทั้งทีและเป็นโทรทัศน์ครั้งแรกของน้องวิรินนิวหนวดจัดใหญ่เอาใจสุดด้วยการพามาดูสัตว์ต่างๆและไปหาดาวเด่นโซเชียลอย่างหมูเด้งแบบใกล้ชิดที่สวนสัตว์เปิดเขาบอกเลยว่าวันนี้พิเศษจริงๆไม่รอช้าทันทีที่เจอกับครอบครัวตัวนิวหนวดพาทุกคนขึ้นรถออกสตาร์ทเริ่มทัวร์กันเลยวันนี้ตามใจกันแบบว่าอยากลงไปเดินตรงไหนก็ลงเดินเรียกว่าชิค chill day ไปกันเต็มที่งานนี้นับเป็นทริปแรกที่เรียกว่าอยู่ในช่วงกำลังจำของน้องวิรินกับการมาซึ่งเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจของน้องมากวัดได้จาก energy ของน้องวิรินที่เยอะมากวิ่งเก่งมากแวะทักทายสัตว์แทบทุกจุดทั้งละมั่งคาบิบาร่าช้างแรดนกฟลามิงโกและอื่นๆและไฮไลท์เด็ดที่พลาดไม่ได้กรี๊ดกันให้สุดเสียงพี่นิวหนวดพามาฮิปโปแคระสุดน่ารักของปีอย่างหมูเด้งด้วยจ้าการมาวันนี้นอกจากน่ารักของน้องวิรินแล้วแฟนๆที่คิดถึงเวียจะเต็มอิ่มแน่นอนเพราะนิวหนวดเมาส์กันทุกเรื่องจริงๆทั้งเรื่องชีวิตการเป็นคุณพ่อการเลี้ยงลูกเวียและแม่วิกกี้รวมถึง plan งานใหม่ๆที่แฟนๆจะได้เห็นต้องบอกว่าครั้งนี้สนุกอบอุ่นแบบที่สุดเพราะรอยยิ้มเสียงหัวเราะที่มีตลอดวันของครอบและทีมงานบอกเลยว่า happy จริงๆแฟนๆต้องปักหมุดรอชมให้ได้ติดตามความสนุกพร้อมฟังคำตอบทุกเรื่องราวกับครอบครัวตัววอในรายการ นิวพาซ่า ซีซั่นสอง ที่วันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ดูย้อนหลังได้ที่ บักอบู ดอท ทีวี และ YouTube ซี เอช เจ็ด เอช ดี และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวรายการต่าง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า สดออนไลน์ บักอบู ดอท ทีวี และช่องทางออนไลน์ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Facebook ไอ จี X YouTube และ ซี เอช เจ็ด เอช ดี Entertainment Facebook I ศุกลวัฒน์คณารศชื่อเล่นเวียแปลว่าฝ่ายน้ำล้นเกิดวันที่ สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นนักแสดงชาวไทยเกิดที่อำเภอจังหวัดขอนแก่นเป็นบุตรชายคนที่สองของวีระและพลอยไพลินคณารสและมีพี่ชายหนึ่งคนที่เสียชีวิตจากไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เขาจบการศึกษาระดับอนุบาลประถมและมัธยมจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น ม.ดินแดง ระดับปริญญาตรีจากภาควิชาวิศวกรรมสาขาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และระดับปริญญาโทจากสาขาบริหารการจัดการสื่อบันเทิง สถาบันงานอดิเรกของเวียคือการขับมอเตอร์ไซค์และวันว่างๆจะรถบ้านไปหาต้นไม้ปลูกในที่ที่ซื้อไว้ที่นครนายก ด้านชีวิตส่วนตัวศุกลวัฒน์คณารศสมรสกับพีมนยาเวปริวัติวิกกี้ ภรรยาสาวนอก มีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อนภรักษ์คณารสชื่อเล่นวิรินเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้า